รักไม่ผ่านตกช้ำฉันติดรอเรื่อยมาได้กอดแล้วเขาก็ลาฝากหยดน้ำตาเต็มห้องดวงใจ
แจ้งแล้วแจ้งแล้ว
มาแม่แดนเซอร์มาเต้น เอาจวดที่น้องจู
โอเคเดี๋ยว มาเข้าฟิล์มก่อน
เชะเชะ เอ๊ะ
มาเดี๋ยวก่อนเข้าฟิล์มถ่ายหน้าปกหน้าปกอาจารย์อยู่นะครับ
ให้นะปุ๊กเหรอคะ
หน้าปกมา ยิงหน้ากลางเลย
แต่ละคน
มาไม่หน่อยไม่หน่อยยืน
พี่เพียวแตะหน้าจอให้หน่อยนะ
ครับ
เดี๋ยวพ่อแก้วจะเฝ้าเขาซุปแต่งหน้าแล้วจะเฝ้าเขา
มาเปิดทุกคน
ถ่ายหน้าปกถ่ายหน้าปกเอา
ว่าหนา
มาพอการใช้นั่งนี้
หน้าแปลก
พออีกมา
ไป
เอากำนันเอกว่าท่านใดๆในไทยได้
ไม่มายืนนี่
ถ่ายหน้าปกถ่ายหน้าปกก่อน
ไหม
เสื้อไผ่เนี่ย ฮะ
ไปยืนเอา
เฮ้ยยืนข้างหลังยิงก็ได้ยืนหลังยิง
อย่าเฝ้าลงอย่าเฝ้าลง
ยืนหลังยิงเลย พี่หมอนมา
มันใกล้แล้วนะมันใกล้แล้วนี่
แต่ละคน
พี่เพียวกดเลยครับ
แดนแดนมาแดนแดนมานั่งพี่ก็ได้นี่
บอ
บอได้
เออได้ เพราะว่าเปิดออกมายังไม่เห็นแดนหรอกแต่ว่ามันยี่เห็นแต่หน้าปกกันมา
มานั่งนี่
มันสิแน่เห็นบ่ข้างล่างแน่เห็นบ่
เห็นเบิร์ดบอพี่เพียว
เบิร์ดครับ
เอาหัวก็ได้
โอเค
เบิร์ดครับเบิร์ดเห็นเบิร์ด
เอาแต่หัวกับหัวแล้วตอนนี้
เดี๋ยวมั้งหยุดโทรศัพท์เดี๋ยวหยุดโทรศัพท์มาก่อนโอเคมา
1 2 3
เอา
มองกล้องครับ
1 2 3ชึบ ชึบชึบ
โอเค
โอเคมาเราทำหน้าปกวันนี้
กัน
เอา
อีก3 นาที
จะเฝ้าลงเด้ออันเนี้ย
กันฟิล์มเสีย
ไม่ได้ ใจแล้วเขาก็ ลาโลหลังน้ำตาเจ็บมากี่หน แบกความช้ำว่าจำนน ให้พ้นตอบตัวเองไม่ได้ เราใจง่ายเกินไป โง่เกินไปหรือเขาจึงแน่ ไม่ทันเก็บผู้ชายเมื่อรักพาได้ไหวน้ำตาทุกที เป็นราชินีมองโซ ว่าเมาความตำแหน่งเรื่อยมา เปิดใจรักใจ ทุกครา น้ำตาน้องไม่เคยลบหนี มันเขาเข้ามาเปิดบัญชี มาเปิดบัญชีที่หัวใจของเรา แล้วเขาก็ฝากหยดน้ำตา เราได้ดอกเบี้ยความเอา ฝากประจำต้นทุนให้เรา ส่วนเขาได้ความสาว ตอบแทน อุกอันแค้นมีแฟนเสียท่าอุกอันแค้นมีแฟนเสียท่าเปิดปัญญาเปิดราคาโต๊ะวิชารักแท้เงินแท้บ่ไหวหักแล้วพายแล้วพายใจกะแหงมาตัวก็จะไปดอกบัวซอยดีก็ยอมไป เรากลายเป็นธนาคารน้ำตา ใช่ผ่านมาก็เอาน้ำตาฝากไว้ เดี๋ยวอ่อนตัวพุทธาน้ำตาแพงไป ดอกเบี้ยช้ำก็ยิ่งตอกย้ำทวงไงแบกรับไม่ไหวกว่าบาทไทยแข็งตัวตามหัวอย่ามาตัววันมานได้โปรดสื่อสารในธนาคารบางสี วอนหนุ่มๆรีบมาถอนที่บัญชีใช่ได้นี้น้องจะมีของวันแดนคุณ บุญคุณผู้ใจที่ช่วยบุญคนละผู้ใจที่ช่วยสิรวยหรือจนบ่ว่าเทน้ำตาให้น้องยิ้มได้เพราะว่าอายยกสิหัวเลิกกวนกลัวเลิกเกินทางเปรียวหากไม่ตีว่าใจน้องเพียวเชิญชายใจเดียวมาปีดแบงมาปีดแบง เชิญลำเปล่าค่ะอาจารย์อีกเพลงหนึ่ง
เดี๋ยวเจอกันนะคะ พ่อแม่นเขาต้องเจอกันแล้วล่ะเขาค่อยสิได้ลงคลิปนี้ อันนี้ก็เป็นเบื้องหลังจ้ะพี่น้องจ้า
เดี๋ยวค่อยลง ก็หลังจากที่พวกเธอออกก็
ไปหาไต่อึ่งอ่างก่อนนะ
เอ้าเคยลืมเนื้อร้องประเทศ
ทำไปเป็น ทำไปมันเริ่มเล่นวะ ถ้ากดทำไปมันเริ่มเล่น
ลำเปล่าผู้บ่าวน่ะได้มาเจอ น้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาไอเห็น แต่นางสาวแสงตะเวนสวยงามเด่นแต่ใจน้องร้อนสู้ หนุ่มเมืองน้ำดำไอ้ทำให้ช้ำดวงแดงไอ้นั่นไปแต่แก่เพิ่นมาถือขี้
มาทุกคนเงียบนะครับ
แม่นบ่
มาเอาไม้มาเอาไม้มาให้พ่อนนท์แม่หน่อยมา เอาแม่หน่อย
เอาเตยล่ะ
เจ้าหน่อยจะต้องออก จะไปแต่งหน้าก่อน แต่งหน้าแต่งตัวก่อน
อาจารย์ดนตรี
บ่ต้องร้องเดี๋ยวขอสิพามาแนะนำตัวซื่อๆขอสิพามาแนะนำตัวซื่อ
ครับตัวเองบอกอะไร เดี๋ยวก็ร่วมกลุ่มทายรูปไหมเนี่ย
ๆนับ1 ถึง 3แล้วก็ดนตรีมาเรื่อยๆพี่หมอน
ตรงนี้เห็นพี่ไหมคะ ถ่ายรูปไหมแม่ เอาแบบร่วมแก่งไหม
เช็คเช็คเช็ค เตรียมแชร์เลย
หนามันบ่
พร้อมยัง ให้เขากดให้ก็ได้ตัว ให้พี่เพียวกดให้ก็ได้จำว่านะ
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ
มาแล้วเอาแชร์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 
เอา ดนตรีมา พร้อม มาแล้วพี่น้องมาแล้ว แตกสวดสวดบันเทิงศิลป์ นำความมวลความเสื่อมมาฝากพี่ตอนน้อง
ก่อนอื่นครับฝากพี่น้อง แชร์คนละแชร์นะครับกำลังใจแชร์ทุกกลุ่มแชร์ทุกเพจนะครับ
แมน
แชร์เลยครับแชร์เลยครับ มาความบอลความซื่น จะมาเกิดแล้วนะครับแตกสวดสวดบันเทิงศิลป์พี่น้อง
ผู้ใดอยากสนับสนุนกับบัญชีเดิมครับ 1963503926 ธนาคารกสิกรไทย ธนดลเครือสงฆ์ปักหมุดก่อน
สวัสดี 2,300 ท่านแรกด้วยนะคะ
ปาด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  อุ๋งอิ๋งรัตนพรทักทายพี่น้องแน่ ตอนนี้ 3,100 คนชมครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งไลฟ์สดในรอบนี้ด้วยค่ะเด้อ เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์